เคยสงสัยไหมครับว่าข้าวสาร1กิโลเนี่ยจะสามารถนึ่งข้าวออกมาได้สักกี่กิโลกันสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาหุงข้าวให้ดูนะข้าวสารนี่แหละฮะ อันนี้คือ ตาชั่งนะครับว่ามัน1กิโลอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นี่นะครับนี่คือตาชั่งของเรานะครับ จะมาชั่งดูว่ามันจะ1กิโลจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นี่ก็ประมาณ 0.99 กิโลนะครับ ก็ตีไปประมาณ1กิโลได้เลยนะฮะ โอเค เราจะมาทำการนึ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราเอาข้าวเนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะครับ นี่นะครับข้าว1กิโลที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ก็เราก็แช่น้ำเสร็จแล้วเอาน้ำออกหมดแล้วทีนี้เราก็จะมาหุงกันเลยนะครับ โอเควางแป๊บเดียวเครื่องมาก่อน ต่อจากนี้เราจะมาทำการนึ่งข้าวเลยนะครับ ข้าวสาร1กิโลนะฮะ ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะฮะ พอนึ่งออกมานี่ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลนะ ข้าวสาร1กิโลนี้ตกไปประมาณกิโลละ30 บาทนะครับ เสียดายเอาให้หมดนะ จะได้1กิโลแบบเป๊ะๆสักครู่ช้อนมาแป๊บ เสียดายนะครับผมเราต้องเอาให้หมดนะฮะอย่าให้เหลือ ที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าเพราะความสงสัยล้วนๆเลยนะครับ ข้าวเหนียว ที่นึ่งแล้วอยู่ตลาดเนี่ยเขาจะขายตกกิโลละประมาณ60 บาทนะครับ เราก็จะลองมาพิสูจน์ว่า มันจะกิโลละ60 บาทมันจะคุ้มหรือไม่ถ้าเราหุงเองนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เกลี่ยข้าวให้มัน นึ่งได้ฮะ โอเคนะเราก็ปิดฝาแล้วก็ เปิดเตานะฮะ โอเคหลังจากนี้เราก็ทำการรอไปเรื่อยๆนะฮะประมาณสัก15 นาทีเนาะ โอเค รอ ระหว่างรอนี้ก็ กรุณาไปกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ นิดหน่อยก็ดีนะโอเค รอต่อไป คุณรู้หรือไม่ว่าข้าวเหนียวและข้าวเจ้าเนี่ยต่างกันยังไง จริงๆแล้วข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนี่ยมันต่างกันแค่เนื้อที่แข็งเท่านั้นเองนะครับ ในข้าวเจ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยแป้งอะมิโนโลสประมาณร้อยละ 15-30 นะครับ แต่ในข้าวเหนียวเนี่ยจะประกอบไปด้วยแป้งอะมิโลเพคทีน ส่วนใหญ่แป้งอะมิโลเพคทีนอยู่ประมาณ 5-7% นะครับผม จึงทำให้ความขาวของข้าวเจ้าเนี่ยจะมากกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ยจะมีความขุ่นกว่าและเหนียวกว่าข้าวเจ้านะครับผม โอเคนะครับผมข้าวเรา โอเค นี่นะฮะ รู้สึกจะหนักขึ้นอยู่นิดหน่อย แต่ว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอากระติบข้าวมาแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นี่คือกระติบข้าวนะครับผม เราจะมาชั่งน้ำหนักกระติบข้าวก่อนแล้วเราจะมาลบกับข้าวที่เราจะชั่งต่อไปนี้นะฮะ น้ำหนักของกระติบข้าวอยู่ที่ ประมาณ 0.345 กิโลนะครับ ต่อไปนี้เราจะเอาข้าวเหนียวนะฮะ มาใส่เข้าใน กระติบข้าวเรานะฮะ สวยงามครับผม เอ้ย นิดหน่อยก็เอา อย่าให้เหลือนะฮะ โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับข้าว ทีนี้ เราจะมา ถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้ ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะฮะ มาดูกันว่าจะได้กี่กิโลนะฮะ 1.920 นะครับ ลบ กับน้ำหนักของกระติบข้าวก็จะประมาณเท่าไหร่วะ เราจะเอาจำนวนน้ำหนักข้าวที่เราชั่งเมื่อสักครู่นะครับ 1.920 ลบ กับ 0.345 ปึ๊บ 1.575 นะครับ ก็หนักขึ้น ประมาณ 50% จำนวนข้าวสาร 1 กิโลเราจะนึ่งออกมาได้ 1.575 กิโล ทีนี้เราจะคูณกับ 60 นะครับผม ก็คือจำนวนของข้าวเหนียวอยู่ตามตลาดนะฮะ 30 บาทนะครับผมจากข้าวสาร 60 บาทจากข้าวเหนียวที่นึ่งเรียบร้อยแล้ว แต่นี่เรา หารได้ 94.5 บาท เราเอากำไร เราจะได้กำไรจากซื้อข้าวสารมาหุงเองเนี่ยถึง 60 บาทเลยนะครับ ว้าวสุดยอดปะล่ะ คราวหน้านะครับผม แล้วก็ ถ้าไม่ขี้เกียจมากก็เอาซื้อข้าวมาหุงกินเองนะครับผม เราเหลือเงินกลับบ้านไปอีกตั้ง 60 บาทเลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กด Subscribe เราด้วย โอเค บ๊ายบาย